สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สาขาเขตสี่เพื่อได้จัดประชุมครับเพื่อสร้างการรับรู้การดำเนินงานโครงการสนับสนุน เสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง โดยการเปิดพื้นที่รับฟังปัญหาเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับเป็นประธานในการประชุม เพื่อสร้างการรับรู้การดำเนินงานโครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง โดยมีวัตถุประสงค์ครับเพื่อให้ผู้แทนเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน และกะชุมชนเมืองในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง จากส่วนกลางและก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการองค์กร และการบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้าน และกะชุมชนเมือง ร่วมกันนะครับ ซึ่งในการประชุมโดยมีนายพิชยาตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ประธานคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองระดับจังหวัด และแก่อำเภอในพื้นที่ของจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและแก่ชุมชนเมืองแห่งชาติ สาขาเขตในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม สาขา เจ้าหน้าที่สทบสาขาเขต และกะหน่วยงานภาคีเข้าร่วมมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คนครับ
ค่ะซึ่งทางนางสาวจิรพรนะคะเพิ่นก็ได้บอกว่าปัจจุบันทางบอร์ดกทบได้มีการอนุมัติโครงการ SML เป็นโครงการแรก ซึ่งก็จะเริ่มมีการอัดฉีดลงไปในตลาดชุมชนในไตรมาสแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท โดยแบ่งเป็น สาม ขนาดสำหรับประชากรของหมู่บ้านที่มีประชากรเกินหรือว่าบ่เกิน ห้าร้อย คน จะได้รับการจัดสรรเงินอยู่ที่ สองแสน บาท จำนวน ห้าร้อยเอ็ด คนขึ้นไป แต่หากว่าบ่เกิน หนึ่งพัน คนก็จะได้รับการจัดสรรอยู่ที่ สามแสน บาท และก็สำหรับหมู่บ้านที่มีประชาชนจำนวน หนึ่งพัน คนขึ้นไป จะได้มีการรับจัดสรรอยู่ที่ สี่แสน บาท โดยมีเงื่อนไขก็ต้องเป็นกองทุนหมู่บ้านที่จดทะเบียนนิติบุคคล เป็นกองทุนหมู่บ้านที่ต้องส่งงบการเงิน สอง ปีล่าสุดเป็นอย่างน้อย เป็นกองทุนหมู่บ้านที่ต้องมีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นปัจจุบัน ซึ่งสำหรับการเสนอโครงการก็ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในหมู่บ้าน โดยต้องผ่านการทำประชาคม หรือว่าต้องมีการมาเว้ามาโสกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีการเสนอโครงการนี้ และก็รัฐบาลจะมีการจัดสรรเงินลงไปให้กองทุนหมู่บ้าน ที่มีความพร้อมทันที และก็เน้นย้ำว่าการดำเนินโครงการนี้บ่มีการล็อกสเปคแน่นอนค่ะ
ครับทางนี้เองครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองทางสิ้นอยู่จำนวน สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กองทุน โดยได้รับการจัดสรรเงินทุนจากทางรัฐบาล รวมทั้งสิ้นกว่า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านหกหมื่นบาท มีคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านครับจำนวน สามหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบแปด คน มีสมาชิกกองทุนหมู่บ้านจำนวน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คน และก็มีกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลจำนวน สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กองทุน และก็ยังบ่จดทะเบียนนะครับจำนวน สิบสาม กองทุนนำกันครับ